ว้าวด่วน ใครอยากได้สกินฟรี Miracle และสกินฟรี Legend หรืออื่นๆอีกมากมาย และฮีโร่ฟรีถาวรทุกตัวดูคลิปนี้ด่วน จี เอ็ม แจกสกินฟรีถาวรร้อยเปอร์เซ็นต์ทำกิจกรรมง่ายๆ rov Day กิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างนะที่น่าเล่น ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นนะฮะมาที่ร้านค้าแนะนำของเกม rov นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่จ่ายตังค์เนี่ยเราอยู่ไม่ได้จริงๆ เราจะต้องจ่ายตังค์ฮะ <laughs> มาที่มุมขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นกล่องผนึกมิติอะไรเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในหน้าต่างนี้ก็คือ อยากจะจ่ายก็จ่ายซื้อไอ้อื่นที่ลดราคาไปดิฮะ <laughs> แต่สิ่งที่น่าสนใจนี่มันอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เกม rov มาที่ Demonic Creation ตัวนี้ กดไม่ยอมรับไปก็ได้นะฮะ แล้วก็มาเลือกไฮไลท์เนี่ยมาดูกันได้นะฮะ คลิปเอฟเฟกเนี่ย อันนี้ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวบิ๊กปักบอก ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันให้เลือก skin ที่เราต้องการที่จะได้นั่นเองนะฮะ ด้านขวานี่พี่ปักก็เลือกเป็นตัวอืมตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเลือกเป็นตัวไหนดีที่เราคิดว่าเราอยากได้และมันคุ้มที่สุดสำหรับเราที่จะเสียคูปองได้มันมานะฮะ <laughs> นี่หลังจากเลือกเนี่ยมันก็สุ่มให้เรานะฮะว่าเราได้ส่วนลดสูงสุดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์พี่ปักอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็อย่าลืมมาสุ่มนะฮะเพื่อที่จะลุ้นรับสกินถาวรของสกินใหม่อย่าง Demon Creation ของน้องเซเนียลตัวนี้นั่นเองนะเขียวชะอ่ำเลย อีกทั้งวันนี้นะฮะ rov เนี่ยได้เปิดเผยกิจกรรมใหม่ rov Day นะฮะมีชื่อกิจกรรมที่เปิดเผยในเกม rov ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเลยของเกมก็คือฮีโร่และสกินทุกตัวในเกมและในอนาคตจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเราอยากได้ถาวรโดยที่ไม่ต้องจ่ายสักคูปองแดงเดียวเนี่ยแค่เราพิมพ์ rov Day ในแชทโลก และรางวัลอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมนะฮะ กดเพื่ออ่านรายละเอียดด้วย แล้วสามารถพิมพ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ วันนี้วันเดียวเท่านั้น ก็ตามพี่ปักเลยฮะ เข้ามาที่เมาส์ด้านซ้ายล่างตรงนี้ กดตรงนี้เลย นี่ แล้วก็มาที่คำคำนี้นะฮะ นี่ให้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะ ตามพี่หมาเลย rov เว้นวรรคแล้วก็ day นะฮะ นี่พิมพ์ไปเลย หลังจากนั้นก็กดตกลงนะฮะ หลังจากที่เรากดตกลงเสร็จ ให้เรากดส่งนะฮะ ถ้าไม่ส่งมันก็ไม่ได้นะฮะพอส่งปุ๊บ นี่ มันก็จะเด้งหน้าต่างหน้านี้มาก็คือยินดีด้วยนะฮะ คุณค้นพบกล่องรางวัลการอัปเดตแล้วก็กดไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับกล่องนี้มันจะอยู่ในกล่องข้อความของเราเพราะคลังสินค้าเราเต็มนั่นเองนะฮะ <laughs> ถ้าเข้ามาในกล่องข้อความแล้วเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะฮะ มันจะได้กล่องเป็นหน้าต่างหน้านี้มา ถ้าเราดูที่กล่องนะฮะ เราจะเห็นเลยว่าเราเปิดเพื่อลุ้นรับนะฮะ รางวัลใหญ่สุดก็คือฮีโร่และ skin ทุกตัวในปี สองพันยี่สิบสอง และรางวัลฮีโร่ทุกตัวและ skin ทุกตัวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีเสื้อยืด rov ตราอัญเชิญ skin limited เทศกาลดนตรีสีส้มอะไรพวกนี้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย อย่าลืมกดรับนะฮะ แล้วก็สุ่มกันได้เลย เดี๋ยวพี่ปักกดสุ่มให้ดูว่าได้อะไรนะฮะ โอ้โหฝนตกหนักเหลือเกิน เดี๋ยวเรามากดสุ่มกันเลยดีกว่าว่าพี่ปักได้อะไรนะฮะ กดเปิด โอ้โห พี่ปักดวงไม่ดีว่ะ ใครได้อะไรบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับฝนตกหนักมากเลยเสียงอู้อี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งกิจกรรมดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ให้เรากดเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมนะฮะ เราจะเข้ามาสู่กิจกรรมเป็นสื่อนำเป็นความสำเร็จเชียดเชียดเชียดนั่นเองนะฮะ <laughs> กดคลิกเลย เข้าตรงนี้ ก่อนอื่นเลยพี่ปักขออธิบายกิจกรรมนี้ก่อนนะฮะ กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมสะสมสแตมป์แลก skin ใหม่ฟรีถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งมันจะจัดขึ้นวันนี้วันแรกวันที่ ยี่สิบสี่ สิ้นสุดภายในวันที่ สิบสี่ เดือนหน้าเดือน แปด นั่นเองนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยกิจกรรมเนี่ยมันมีอยู่ สอง ช่วง ช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะ มันจะเป็นช่วงที่ให้เราเนี่ยสะสมสายฟ้าสแตมป์อ่ะทุกคน เพื่อที่จะทำภารกิจเพื่ออัปเดตขั้นเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงที่สองเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงที่ หนึ่ง สิงหาคมจนถึง สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถกดรับของรางวัลได้ และเราสามารถรับได้แค่รางวัลเดียวนะฮะ ทุกขั้นรวมกันรับได้แค่รางวัลเดียวฟังอย่าผิดนะฮะทุกคน และในช่วงนี้เนี่ยเรายังอัปเดตขั้นได้เหมือนเดิมก็รางวัลทั้งหมดเนี่ยกดมาดูตรงนี้ได้นะฮะว่ามันมีอะไรให้เราเลือกบ้าง นี่คือขั้นที่หนึ่งด้านล่างนะฮะก็จะตามนี้ นี่จะเป็นขั้นที่สองนะฮะจะมีท่าเต้นด้วย ขั้นที่สามก็จะเป็นฮีโร่พี่ปักมีครบและยกเว้นไอเพนดานน้อย ขั้นที่สี่นะฮะพี่ปักน่าจะเลือก skin ใหม่ของน้องอ่าเลดี้ลีลีเล็กนะฮะของตัวอิลูเมียแน่นอนใครก็เลือกอ่ะเป็นใครใครก็ต้องเลือก skin ใหม่ใช่ไหมฮะเออและตอนนี้เนี่ยขั้นพี่ปักคือศูนย์เพราะยังไม่ได้อัพขั้นเลย การอัพขั้นเนี่ยเราจะต้องได้สายฟ้านี่มาก่อนกดมาเนี่ยนี่ภารกิจทำง่ายๆ login เล่นหมวด ห้า วี ห้า หรือจัดอันดับ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์นะฮะหรือว่ามอบดอกไม้ให้เพื่อนก็กดรับทั้งหมดเลย แค่นี้เองอะฮะง่ายมากๆ ต่อวันหนึ่งเนี่ยเราได้รับสูงสุด สามสิบห้า สายฟ้าเลย ซึ่ง สามสิบห้า สายฟ้าเนี่ยเราก็กดกำคำว่าใช้สเต็มไปนะฮะแค่นั้นเองนี่เห็นปะมันก็จะได้มาแล้วนะฮะดอกกุหลาบมิตรภาพ ซึ่งไอ้ดอกกุหลาบมิตรภาพเนี่ยพอมันได้มาเนี่ยมันก็สามารถนำไปอัพหรือว่านำไป ส่งของขวัญให้เพื่อนได้ประมาณนั้นแหละนึกภาพออกใช่ปะ อย่าลืมนะทุกคนด้านซ้ายล่างเขียนชัดเจนนะฮะในการแสดงนะฮะสายฟ้าสิบชิ้นเนี่ยจะได้หนึ่งตราประทับเท่านั้นอย่าลืมปลดล็อกแต่ละช่องด้วยนะฮะเหมือนช่องด้านซ้ายตรงนี้ใช่ไหมเราจะต้องปลดล็อกแต่ละขั้นก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้รับของรางวัลซึ่งแต่ละขั้นมันก็จะมีของรางวัลของมุมขวาบนของมันเองอยู่ด้วยนะอย่าลืมนะระยะที่ปลดล็อกอยู่ที่ศูนย์ทับสามสิบนะครับทุกคนกำลังปลดล็อกด้วยนะตรงนี้ยังไม่ปลดเลยก็ก็ปลดเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะรางวัลมิตรภาพ ไปหมดแล้วได้แต่กุหลาบดอกไม้ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไม รายการรางวัลมันถึงไม่อัปเดตอะทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากิจกรรมบั๊กอะหรือพี่ปักอ่านอะไรไม่เข้าใจหรือเปล่าเอาเป็นว่าใครที่รู้เรื่องกิจกรรมนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะถ้าเสียงอูอีเนี่ยขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากจริงๆไอ้นี่พยายามอัดคลิปเลยนะเนี่ยอย่าลืมนะฮะกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่บอกไปก็คือตามรูปรูปนี้นะฮะถึงเวลาเข้าเกมแล้วเนี่ยสามารถรับ skin ฟรี skin ใหม่ได้อีกหนึ่งตัว ก็คือ skin นี้ของบัตเตอร์ไฟกดคลิกตรงนี้ก็ login ตรงนี้พอ login ครบใช่ไหมฮะมันก็จะได้รับ skin ถาวรแบบนี้ทันทีเลยก็ตรงกับรูปนี้พอดีนะฮะว่าวันนี้เนี่ยคือวันที่ทำให้เราเนี่ยรับ skin พร้อมกันถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนทุกรหัสทีเดียวเลยส่วนด้านล่างซ้ายก็คือขอแค่เราพิมพ์ rov นะฮะในแชทโลกเนี่ยก็รับไปเลยนะฮะรางวัลพี่ปักคิดว่าพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กเนี่ยน่าจะมีผลนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยลองพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ดูและที่สำคัญนะฮะยังรับบัตรป้องกันดาวฟรีได้ด้วยไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะวันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเข้ามาก็คือ Lady Relax นั่นเองนะฮะสะสมสเต็มและ skin ฟรี skin ใหม่นะฮะนี่ก็ตามภาพถัดไปก็เริ่มแล้วนะฮะกิจกรรมง่ายๆก็คือเราสะสมสเต็มและกิจกรรมฟรีนะฮะทุกวันเนี่ยเราจะได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าสายฟ้าทำภารกิจรับคะแนนสเต็มนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยข้อที่สองก็คือปลดล็อกสเต็มด้วยคะแนนสะสมของเราแต่พี่ปักงงตรงที่ปลดล็อกไปแล้วคะแนนมันไม่อัพมันไม่เลื่อนไอ้นี่ก็งงเหมือนกันข้อที่สามนะฮะเลือกรับไอเทมหนึ่งชิ้นจากกล่องแต่ละขั้นนะฮะซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่ขั้นพี่ปักบังคับว่าให้เราเลือกรับทุกขั้นไปเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะให้เลือกที่สิ้นสุดก็คือเมื่อใกล้จะสิ้นสุดภารกิจเนี่ยมันจะให้เราเลือกนะฮะว่าขั้นที่หนึ่งที่เราล็อกของรางวัลไว้ขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ที่ล็อกของรางวัลไว้เนี่ยเราจะเลือกของรางวัลที่ล็อกไว้ขั้นไหนย้ำว่าให้เลือกของรางวัลขั้นที่สี่ที่ล็อกไว้ก็คือรับ skin ถาวรนั่นเองนะเพราะขั้นอื่นเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนั่นนะตามข้อที่สี่ปลดล็อกสี่บทเลือกรับหนึ่ง skin ถาวรย้ำนะฮะว่ามันรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นวันนี้เนี่ยคลิปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะข้อมูลก็จะมีแค่นี้ถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ยขออภัยไว้นะแค่นี้ด้วยนะฮะหรือถ้าเสียงอูอีเนี่ยขออภัยด้วยเพราะฝนตกหนักจริงๆอันนี้พยายามเสียงสู้ฝนนะฮะวันนี้พี่ปักก็ไม่มีอะไรจะพูดมากจบกันแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะฮะรักนะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าอืมอืม <laughs> คอมเมนต์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์อย่าลืมดูคลิปเมื่อวานด้วยนะฮะไปแล้วบ๊ายบายจ้าอุ้ยสวยมากเลยตัวเนี้ยของฟรีจริงๆเลยอืม